คุณหลวงพ่อกัสสปะมุนี
ครับ
เรื่องราวของท่านเนี่ย ค่อยๆทบทวนย้อนหลัง เออมีอีกหลายเรื่องเหมือนกันเนาะ
ครับ
ที่ฟังมาแล้วก็ ยังไม่ได้เล่าสู่กัน นี่เล่าไปถึงท่านไป สองเรื่องเห็นไหม
ครับ
จะไปเล่าค้างไอ้ตอนที่ มหาโยคี
ครับ
ที่เกาะกลาง แม่น้ำคงคา
ครับ
ที่เมืองฤาษีเกต เป็นมหาโยคีที่มีชื่อเสียงมาก
ครับ
ที่ส่งให้ลูกศิษย์โยคีหนุ่มน้อย มานิมนต์ท่าน
ครับ
และท่านก็รับนิมนต์ แล้วก็ ทดสอบ โยคีหนุ่มน้อยนั้น ว่า ได้ ปฏิบัติ สมาธิเจริญภาวนากันไปถึงไหน ท่านจะเดินตามเราทันไหม
ครับ
บอกโอ้ทัน เพราะว่า พระคุณเจ้านี่ก็อายุตั้งเยอะ
ครับ
กับผมเนี่ยยังหนุ่มอยู่ ทันยังไงก็ทันเดินเถอะเดินตามสะดวก
ครับ
โน่น ท่านก็เดินอย่างสบายใจเชอะไปเรื่อยๆสมกับเป็นชาวระยอง
ครับ
ไปเรื่อยๆจนถึง จุดที่นัดกันเอาไว้
ครับ
คอยอยู่ครึ่งชั่วโมง
โอ้โห
เจ้าขีหนุ่มก็หืดก็หอบมาถึงโอ้ย ทำไมเดินเร็วอย่างนั้นล่ะ นี่วิ่งแล้วยังไม่ทันเลย เราไม่เคยวิ่งพระวิ่งไม่ได้
อ๋อ
พระต้องเดินเรื่อยๆอ่า ในสุดก็ข้ามเรือไปที่ เกาะกลางน้ำแม่น้ำคงคาที่เมืองฤาษีเกต
ครับ ครับ
ซึ่งอยู่ตรงตรงเทือกเขาหิมาลัย ตรงนั้นเป็นที่ชุมนุมของมหาฤาษี
ครับ
จะมีโรงเลี้ยงใหญ่นะ แต่หลวงพ่อจำชื่อมหาโยคี ผู้ ที่มีกำลังบารมี ก่อเกิด กุศลศรัทธาแก่มหาราชา มหาเศรษฐีต่างๆในอินเดีย ที่บริจาคทรัพย์ ส่วนหนึ่ง ของรายได้ของตัวแล้วก็ เอาไปมอบถวายมหาโยคีท่านนี้ คนละองค์กับที่ที่หลวงพ่อกัสสปะจะไปถึงนะ
ครับ
มหาโยคีท่านนี้ถ้าจำชื่อไม่ผิดนะชื่อ ท่านศิวนันทะอะไรไงเนี่ย
ครับ
ถ้าจำชื่อท่านผิดก็ต้องขออภัยตอนนี้ท่านก็ ละโลกไปแล้วเหมือนกัน
ครับ
รูปร่างท้วมๆใหญ่ๆดูในรูปถ่ายแล้ว อ้วนใหญ่แต่ว่า มีสง่าราศี ตั้งโรงเลี้ยงอาหาร ก็จะมีคือจะนับถือนิกายไหนก็แล้วแต่
ครับ
ปฏิบัติโยคะ อาสนะแบบไหน สมาธิแบบไหน จะเป็นคริสต์พุทธมุสลิมหรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่ไปแสวงหาวิเวก ที่แถวๆนั้น ตามสะดวก
อ๋อ
ให้มาขบฉันภัตตาหาร
ครับ
ไอ้ที่โรงเลี้ยงนี้ได้
ครับ
ก็ มีข้อแม้อย่างเดียวห้ามทะเลาะกัน
อ๋อ
เพราะฉะนั้นนะแต่ละโยคี แต่ละนิกายอะไรเนี่ย เขาก็ไม่ได้ทะเลาะกัน
ครับ
มาก็มีหน้าที่มารับประทานอาหารเสร็จก็ แจกจ่ายกันไปปฏิบัติธรรม
ครับ
บางท่านเดือนหนึ่งก็มาครั้งหนึ่ง
อ๋อ
บางท่านสิบห้าวันครั้งบางท่านเจ็ดวันครั้ง
ครับ
มาทีก็ ผิวพรรณวันนะผ่องใส ผ่องใส ระหว่างไม่ได้มาก็เก็บผลหมากหลากไม้
ครับ
แถวๆนั้นแหละ
ครับ
รับประทาน ก็ อยู่ร่วมกันอย่างสันติ
ครับ
แม้มีความเชื่อหลากหลาย
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนั้นก็จะมี มหาโยคีอะไรต่างๆกับไปกันเยอะแยะ และยังมีมหาโยคี ที่ถ่ายรูปไม่ติดก็มีเหมือนกันที่นั่น
อ๋อ
ไว้ วันนี้คงไม่มีเวลาเล่าเล่าเรื่องของหลวงพ่อกัสสปะไปก่อน
ครับ
ก็ ข้ามเรือไปเลย พอไปถึงท่านบอกว่า โอ้ นี่ก็เตรียมไว้ล่วงหน้า มหาโยคี มีศิษยานุศิษย์เยอะโยคี
อ๋อ
หนุ่มน้อยก็มีอายุต่างๆกัน กลางคนก็มี
ครับ
นั่งกันยังมีระเบียบสงบนิ่ง มหาโยคีก็ นั่งอยู่ข้างหน้าศิษย์
ครับ
ข้างหน้ามหาโยคีก็จะมีกองไฟใหญ่
อ๋อ
แล้วก็ข้ามกองไฟก็เป็นอาสนะว่างๆไปถึงตรงนั้นน่ะ
ครับ
มหาโยคีผู้ใหญ่และโยคีทุกรูปหลับตาหมด
อ๋อ
ท่านก็รู้โดยนัยยะว่าอาสนะนี้คงเตรียมเอาไว้สำหรับท่าน
ครับ
ท่านก็ไปยืนอย่างองอาจ อันนี้เป็นอัธยาศัยของท่านเลย
ครับ
พิจารณาอาสนะตรงนี้แล้ว
อืม
จะให้เป็นรัตนบัลลังก์ที่ทำความเพียร เพราะก็ไม่ทราบว่ามหาโยคีนิมนต์มาเรื่องอะไร
ครับ
เล่นหลับตาอย่างเดียวไม่คุยเลยอย่างเงี้ย
ครับ
แต่มีอาสนะว่างๆไว้ให้ที่หนึ่ง ท่านก็นั่ง ก็นั่งเข้าสมาธิธรรมดา
ครับ
เข้าฌานสมาบัติ ก็ไม่มีการคุยอะไรกัน
อ๋อ
แต่ว่า ท่านก็ลืมหลับตามาลืมตาบ้าง ตอนหลับตาไอ้ที่ลืมตาเพราะว่าไอ ร้อนของไฟมันมาทางท่าน
อ๋อ
ท่านก็ลืมตาขึ้น เอ๊ะแปลก เวลามหาโยคีโยกตัวมาข้างหน้าทีมาที่กองไฟทีวืดไฟมันก็จะเปลวไฟก็พุ่งไปทางท่านวืด
อ๋อ
พอมหาโยคี วืดตั้งตรงไฟก็วืดกลับ
อ๋อ
ท่านก็ เอ๊ะลือมันบังเอิญมั้ง
<laughs>
ระหว่างมานี่เผื่อจะมีลมลมพัดมั้ง
ครับ
สังเกตดูอีกสองครั้งวืดอ่ะเปลวไฟมาอีกแล้วทางนั้น
อ๋อ
แล้วอย่าลืมว่ากองเพลิงนี่ใหญ่นะ
ครับ
ไม่ใช่จุดตะเกียงคุยกัน
ครับ
หรือกองเพลิงอะไรหน้าหนาว
ครับ
กองเล็กๆที่เคยเห็นชาวเหนือเขาเอาข้าวเหนียวไป ปั้นๆแล้วเสียบไม้แล้วพี่
ปิ่ง
อย่างนี้แล้วก็คุยกัน
ครับ
โอ้ยมันอีหลีดีลิเชียสเลย
ครับ
แกหนาวดีเหมือนกัน ไม่เล็กอย่างนั้นย่อย
ครับ
ก็ รู้โดยนัยยะเอ๊ะ ทำไมเปลวไฟพุ่งเข้ามาใกล้ท่านเรื่อย
ครับ
ทุกครั้งที่มหาโยคีโยกตัวมาข้างหน้า
ครับ
เอ๊ะอย่างนี้ คงเหมือนเราที่ลองลูกศิษย์ท่านมั้ง
อ๋อ
นี่ท่านคงจะลองอะไรเราเนี่ยท่านก็เลยบอกเราก็เข้าตรงนี้หลวงพ่อแปลกใจตรงนี้ปฐมฌานเป็นบาท
อ๋อ
เอ๊ะเราก็อ่านในตำราในคัมภีร์จะต้องจตุตฌานเป็นบาทแห่งฤทธิ์
ครับ
แต่นี่แค่ปฐมฌานนะนั่นเนี่ย
อ๋อ
นี่จะขึ้นไปจตุตฌาน สงสัยยุ่งทีเดียว
ครับ
ดูปฐมฌานท่านนะลากรถไฟมาแล้วนะ
ครับ
ไอ้กองไฟนี่แบบว่าสบาย ท่านก็เอามาท่านก็นั่งเฉยๆไม่โยกตัวพระโยกตัวไม่สวยไม่งามท่านว่างั้นนะ
ครับ
แล้วนี่ท่านนั่งตรงๆเนี่ยยืดยืด ไม่ ลักษณะท่าน ท่านก็บางๆเหมือน พระอาจารย์ทิตาสุโธเลย
ครับ
ผู้ช่วยเจ้าวาด รูปร่างแบบแบบเดียวกันเลย
ครับ
ก็เข้าปฐมฌานเป็นบาท ผลักพอไฟมันมาใช่ไหม
ครับ
ท่านผลักกลับไปหนักเข้าไปอีกเท่าอง
โอ้
โยคีก็นั่งนิ่ง นึกว่าเรื่องจะลงเอยท่านบอก
ครับ
นึกว่าแค่นั้นก็คงจะพอจะเห็นฝีมือกัน
นี่
เขาโยกกลับมาอีก
อ๋อ
ท่านก็ผลักกลับไปครั้งที่สอง
โอ้
หนักเข้าไปอีก โยคีเริ่มผงะไปอย่างนี้
ครับ
ผงะเหงื่อเริ่มแตกออกไม่รู้เพราะไอร้อนหรือว่า เหงื่อที่เกิดความรู้สึกหวาดหวั่นวิตกก็ไม่รู้
ครับ
พลั่งเลย ท่านก็ สงสารท่านก็นิ่งๆไม่ผลักกลับท่านก็เฉยๆโยคีเอาอีกครั้งที่สามตอนนี้ท่านบอก
อ๋อ
เอ๊อย่างนี้ไม่ได้แล้ว ถ้าก็มาลองภูมิสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
อ่า
อ่า ตรงนี้แหละต้องเอามานะละมานะ
ครับ
ท่านก็เอ๊เราก็ให้โอกาสแล้วนะ
ครับ
ท่านบอกเข้าอากาศกสิณ
อ๋อ
กดไฟลงมาเลย
โอ้
ที่ลุกโชนนะกดลงมากดลงมากดลงมา ดับทั้งกองเลย
โอ้
อ่า เป็นไง สาวกพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
โอ
อ้าว นี่นี่
้
โยคีนั่นหัวเราะอ้าเดินกันมาจับเข่าท่านมานั่งข้างๆกันเลย
อ๋อ
จับอ้าวเป็นเพื่อนกันได้
อ่า
เป็นเพื่อนกันท่านบอกเลยอยู่ตรงนั้นอย่างสันติสุข
อ๋อ
นี่ มาข้างๆมาจับเข่าหัวเราะ
โอ้
แล้วก็สอนภาษา ฮินดูให้ท่าน
อืมครับ
แหม
โอ้โห
ก็จะสอนกันได้เลย เนี่ยโยกมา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 อย่างนี้นะ
ครับ
เอ้ดีเหมือนกันนะ
ครับ
ท่านก็เล่าให้ฟัง
อืม
อีกตอนหนึ่งก็เล่าให้ฟังว่า หลวงพ่อไปอยู่บนภูกระดึงนะ
ครับ
อากาศมันเย็นเย็น กำลังเดินจงกรมอยู่ เดินจงกรม หลวงพ่อเห็น เทพธิดาองค์หนึ่ง
โอ้
จงกรมของหลวงพ่อเนี่ย ยาวนะ
โอ้
ปกติจงกรมเขาก็จะมากกว่า ยี่สิบสามสิบเมตร
ครับ
เดินกลับไปกลับมาใช่ไหม
ครับ
ดูจงกรมของหลวงพ่อกัสสปะ เป็นกิโล
โอ้
นี่อัธยาศัยของท่านเนี่ย
โอ้โห
ใจใหญ่
โอ้โห
ถ้าเดินก็เดินยาวๆ
โอ้โห
ต้องเดินทางไกล
ครับ
แล้วท่านบอกว่าเดินนี่นะอย่าไปงอตัว
อ๋อ
เราไม่ได้หนีใครมาเดิน
อ๋อ
เราลูกพระพุทธเจ้า
ครับ
เหมือน นั่งธรรมะเราต้องนั่งตรง
ครับ
ๆแล้วเดินให้มีสตินะทุกก้าวนะธรรมชโยนะทุกก้าวเดิน
ครับ
สติไปเรื่อยๆ ถ้าเข้าฌานสมาบัติได้เข้าฌานไป
ครับ
เริ่มมาก็นึกถึงพระรัตนตรัย เดินต้องเดินอย่างองอาจ
ครับ
เอ๊ะมันก็แปลกดิ มีอยู่วันหนึ่ง หลวงพ่อเดินอยู่ ต้องหยุดเดิน
โอ้
พระเทพธิดาท่านมายืนขวางหน้า
อ๋อ
ตรงทางจงกรม
ครับ
ตัวท่านใหญ่มากเลยนะ
โอ้
แล้วก็ท่านก็ค่อยๆย่อตัวลงเล็กๆๆๆๆๆ
อ๋อ
กระทั่งเท่าคนธรรมดา
อ๋อ
แล้วยืนพนมมืออย่างเงี้ยท่านท่านทำท่าให้ดู
ครับ
โอ้ธรรมชโยสวยมากๆจริงๆสวยมากๆเลยสง่างาม
อืม
ผิวพรรณวรรณะผุดผ่อง ไอ้เราก็อยากรู้หลวงพ่อเห็นชัดขนาดไหนอ่าเราก็อยากจะรู้
ครับ
ชัดขนาดไหนเนี่ย ก็เห็นเหมือนเห็นธรรมชโยอย่างนี้เลย
โอ้
ห่างขนาดไหนท่านบอก มันก็สี่ห้าเมตรอะไรอย่างนั้น
โอ้
แล้วท่านพูด แต่ว่าปากไม่ขยับ
อ๋อ
เหมือนปากไม่ขยับ
ครับ
บอกกำลังมองอยู่ ระหว่างมองเราก็ เข้าฌานไปด้วย
ครับ
หลวงหลวงพ่อคงเห็นได้ฌานมั้ง
อ๋อ
ไม่ใช่หรอกธรรมชโย ตาเนื้อนี่แหละมังสะจักสุ
ครับ
แล้วก็ได้ยินเสียงพูดว่า ดูมาอยู่ตั้งนานแล้ว
อ๋อ
เห็นแล้วรักเหมือนลูก
อ๋อ
แต่เทพธิดาดูแล้ววัยยังอยู่ในวัยเจริญแต่ท่านก็ไม่ได้บอกอายุนะ
ครับ
ยังอยู่ในวัยเจริญ แต่ทำไมท่านบอกว่า เห็นหลวงพ่อกัสสปะแล้วรักเหมือนลูก
อ๋อ
ท่านปกครองที่นี่อยู่
อ๋อ
เป็นเขตการปกครอง
ครับ
อยากจะได้อะไรแล้วก็ ให้บอก
อ๋อ
ท่านก็บอกว่ามาบำเพ็ญสมณธรรมนะไม่ได้ต้องการอะไร นอกจากว่าอากาศมันหนาวเหลือเกิน ขอให้มันอบอุ่นพอบำเพ็ญสมณธรรมได้ก็พอแล้ว
อ๋อ
ถ้า ท่านต้องการอย่างนั้นก็ได้
โอ้
แล้วก็เมื่อไหร่ต้องการ อะไรเพิ่มแล้วก็ให้นึกถึงเราก็แล้วกัน
อ๋อ
แล้วท่านก็พนมมือแต่ไม่ได้กราบไม่ได้ประคองอย่างอัญชลีเลยพนมบอกก็เห็นท่านทำพนมมือเงี้ย
ครับ
แล้วก็ค่อยจางหายแวบ
โอ้
กลางแจ้งหายไปเลย
โอ้
ถ้าใครเคยขึ้นภูกระดึงจะเห็นว่ามันเป็นที่โล่งๆว่างๆแล้วตกคืนนั้นท่านบอกเออแปลก อากาศ อุ่น
โอ้
ไม่หนาว
โอ้
ไม่หนาวเลยตั้งแต่วันนั้นอุ่นตลอดจนกระทั่ง พนักงานพิทักษ์ป่าหรือเจ้าหน้าที่ป่าไม้หรือคนขึ้นไปบอกเอ๊ะทำไมมันอุ่นดีจัง
ครับ
ไม่ยักหนาวไม่ยักเย็น
อ๋อ
เหมือนอย่างที่เคยเคยขึ้นมา
ครับ
นี่ครั้งหนึ่งนี่ท่านสว
อ๋อ
ผ่องเล่งอีเนี่ย
ครับ
โอ้โหนิมนต์หลวงพ่อไปใหม่ๆแล้วก็ไม่เคยเห็นภูกระดึงนะ
ครับ
ให้นั่งฮอเกษตรลำมันเล็กๆอะ บินล่อ หลวงพ่อจะไปรู้อะไร ก็ให้เขาลดระดับให้นักบินลดระดับบินให้ดูสายตาเสมอกับพื้นเนี่ย
ครับ
อยากจะมองเล็งดู แล้วก็ให้บินเข้าไปใกล้หน้าผา
ครับ
บินเข้าไปในหุบเคยเห็นในหนังนะเขา พระเอกเขาขับฮอไล่กันเนี่ยพืดฟาดพืดฟาดเราก็เอาบ้าง นักบินก็เอา ลงในหุบหุบ พอขึ้นจอด ลงมานักบินกราบบอก นี่ถ้าผมไม่มากับหลวงพ่อนะ ผมไม่ขับอย่างนั้นเด็ดขาดเลยตั้งแต่เกิดมาตั้งแต่เป็นนักบิน หลวงพ่อรู้หรือเปล่าตรงนั้นน่ะ มันจะมีลมปะทะหน้าผาอยู่นะก็ตายมาเยอะแล้ว
โอ้
แต่ลงไปในหุบแล้วมันจะมีลมดูดเราก็จะไปรู้เรื่องยังไง
โอ้
บอกที่หลังคุณโยมนะ จะไปคิดว่ามากับหลวงพ่อเพราะหลวงพ่อไม่เคยขึ้นหอ นี่ขึ้นไม่ครั้งแหละ เอ้ยอย่างนี้ก็เสี่ยงสิ แต่ผมคิดว่าผมมากับหลวงพ่อผมก็อ้าว นี่เป็นวีรกรรม ขึ้นไปครั้งแรก เรื่องราวของหลวงพ่อกัสสปะคงยังไม่จบมีอีกหลายเรื่อง
ครับ
เพราะว่าเจ้าแม่ภูกระดึง ส่งตาผ้าขาวมานิมนต์แต่วันนี้เล่าให้ฟังไม่ได้
อ๋อ อ๋อ
อ่า ต้อง พรุ่งนี้ก็วันอาทิตย์อีกอ่าก็ไปวันจันทร์
ครับ ครับ
รอดตัวไปอีกวัน วันนี้เราก็เอามาดูทบทวนอีกหน่อยเขาบอกโอ้โหเมื่อวานเนี่ย
ครับ อืม
หลวงพ่อเจ้าขาลูกไม่ได้ดู ก็ไม่ไม่มาดูแล้ว อ่ะ เนี่ยบางคนบอกดูไม่ชัดเอามาดูให้ชัดๆอ่า
ง่าย
นี่ก็เป็นเรื่องราวของฝันในฝัน
ครับ
อยากให้ซูม สารถีหน่อยเนี่ยตรงนี้
สารถีครับ
ใกล้ๆสารถีที่